พูนทรัพย์สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาพูดถึงพลอยอเมทิสต์หรือว่าพลอยสีม่วงกันค่ะ เป็นพลอยที่ได้รับการยอมรับว่ามีค่ามากที่สุด ด้วยคุณสมบัติที่มีความโปร่งใส มีสีม่วงที่อ่อน ไปจนถึงสีม่วงเข้ม หรือว่าม่วงแดง หลายๆ คนเรียกอเมทิสต์ค่ะ ว่าพลอยจำปาสัก และเป็นหินที่ให้ความรู้สึกลึกซึ้ง ลึกลับ เคร่งขรึม มีอำนาจ และสง่างาม จึงเป็นสีโปรดของผู้คนทั่วโลกเป็นจำนวนมาก พูนทรัพย์เราจึงได้นำพลอยชนิดนี้มาขึ้นเรือนทำเป็นเครื่องประดับ เพื่อให้แม่ๆที่เป็นสายมูค่ะ ได้นำไปประดับเสริมแต่งการแต่งกายของเรานั่นเอง และวันนี้นะคะ ทางเราขอหยิบยกเครื่องประดับยอดฮิต ที่ทำจากพลอยอเมทิสต์มารีวิวให้แม่ๆชมกันค่ะ กับสร้อยข้อมือแล้วก็แหวนพลอยทรงลี และสร้อยข้อมือเส้นนี้ค่ะ จะเป็นงานที่ทางเราสั่งทำขึ้นมาชิ้นต่อชิ้น และยังเป็นงานฝีมือ ที่ทางเราค่ะ จะใช้ช่างผู้ชำนาญในด้านเครื่องประดับไทย ออกแบบมาในรูปทรงลี เพื่อให้รับกันกับข้อมือของทุกท่านค่ะ และฝังพลอยแบบจับขอบ ตัวขอบต่างๆค่ะ จะมีความเรียบเนียนลงไปกับตัวเรือน ไม่มีคมและก็ไม่เกี่ยวเสื้อผ้าเวลาสวมใส่อย่างแน่นอนค่ะ มาให้พร้อมกับตะขอตัว S นะคะ ที่เป็นงานตะขอของเครื่องประดับไทยเดิม ส่วนพลอยนะคะ จะเป็นพลอยคัดพิเศษ มีสีที่สวย สด และก็สม่ำเสมอกันเลยค่ะ จับคู่เข้าชุดมาให้พร้อมกับแหวนพลอยทรงรี กับพลอยสีม่วงสด เป็นพลอยที่หลายๆ ท่านต่างเทใจให้กันเป็นจำนวนมากเลยค่ะ และยังฉลุลายแต่งด้านข้าง เพิ่มความเป็นเอกลักษณ์ ตัวเรือนนะคะ จะเป็นงานทองเหลืองชุบทองแท้ งานเดียวกับร้านทองเยาวราชเลยค่ะ และพลอยนะคะ จะมีการเจียระไนที่สวย และก็คมชัดพลอยประกายแสงได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ โดยเครื่องประดับทั้งชุดนี้นะคะ หากนำไปใส่คู่กันค่ะ จะช่วยให้ลุคของเราดูสง่างาม พร้อมเสริมบารมีและอำนาจให้อีกด้วย หากท่านไหนที่สนใจนะคะ สามารถทักข้อความหาแอดมินของเราก่อนได้เลยค่ะ โดยทางเรามีบริการดูแลเครื่องประดับให้ตลอดอายุการใช้งาน และยังมีบริการจัดส่งให้ฟรีทุกพื้นที่ในประเทศไทยอีกด้วย พร้อมแถมกล่องผ้ากำมะหยี่สีแดงสด หรือว่าจะเป็นในด้านการชำระเงิน ทางเราก็มีบริการรับชำระเงินปลายทาง โดยไม่บวกเพิ่มให้อีกด้วยนะคะ และถ้าหากไม่อยากพลาดคลิปวิดีโอแนะนำเครื่องประดับไทยร่วมสมัยดีๆแบบนี้ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ แล้วก็กดแชร์ ไว้เพื่อไม่ให้พลาดคลิปวิดีโอดีๆแบบนี้กันนะคะ หรือว่าใครอยากได้บริการอื่นๆเพิ่มเติม คอมเมนต์บอกกันมาได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมกันมานะคะ สวัสดีค่ะ
พูนทรัพย์ แก่นแท้เครื่องประดับไทย